ใครจะมาเปิดสาขาเกสรอมรินทร์และเปิดบุฟเฟ่ต์กลางเมืองใหญ่ขนาดนี้อ่ะ
มันทำเวอร์จังวะร้านที่เดอะเซนต์อ่ะสามร้อยล้านที่ร้อยห้าสิบล้าน
ร้อยห้าสิบล้านบาททุกอย่างจำไว้ว่าไม่จำกัด
ร้อยห้าสิบล้าน
roast beef
ดูสีนี่ลิ้นวัวดูลิ้นวัวก่อนลิ้นวัวลิ้นวัว
ลิ้นวัว โอ้โห หาอิเบริโก้นะฮะ และกินได้แบบบุฟเฟ่ต์ครับ
กระพงเวทเอ็ดปูอัดกุ้งแดงหอยเชลล์ฮามาจิแซลมอนเอามันทั้งหมดเลยดิ
อยากเอากุ้งสิบตัว
ได้
ได้เหรอ
ได้
จริงเหรอ หมายถึงทั้งร้านที่เราเดินตักทั้งหมด แล้วบวกอีกสิบหกเมนูอันนี้ผมนึกว่าต้อง
เออ อืม
add on ต้องเพิ่ม
ไม่ต้องอร่อยเลย
fine dining ชัดๆ
ต้องสั่งเพิ่ม อันนี้อร่อย
และนี่คือ Copper สาขาใหม่ล่าสุดสุดยอดบุฟเฟ่อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับกับราคาเริ่มต้น หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ดูดิ โอ้โห คนเยอะแบบมหาศาลจริง และเชื่อไหมฮะเขาจองกันข้ามวันข้ามเดือนข้ามปี เพื่อที่จะมากินหนึ่งมื้อบุฟเฟ่ที่นี่นะครับ เดี๋ยววันนี้พาไปดูนะกับสาขานี้เกสรอมรินทร์สาขาใหม่ล่าสุดว่ามีเมนูใหม่สุดยอดอะไรรอเราอยู่ เอ๊ะเต๊ะเต๊ะเต๊ะ
เฮ้ยมันรู้ได้ว่ากูยืน กูสายยืนแอบทำงาน
แล้ววันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ มากับเชฟโน้ตเจ้าสมุทรครับผ
ขอบคุณมากครับ
ม วันนี้คุณมาเป็นอะไรครับ
ตอนนี้ผมเป็นบริการสำหรับคุณแดนนี่ครับ
โอ้โหตายแล้
เพราะว่าไม่ไม่มีเพื่อนกินเหล้าครับอ๋อไม่ใช่ครับ
ว เป็นครั้งแรกนะ ผมอาจจะตกเทรนด์จากคนอื่น
ที่มา
ปกติผมเคยไปแต่ที่ปิ่นเกล้า
อ่ะฮะ
แต่ที่เนี่ยคือได้ยินว่ามันจะเป็นไปได้ไง ใครจะมาเปิดสาขาเกสรอมรินทร์และเปิดบุฟเฟ่ต์กลางเมืองใหญ่ขนาดนี้อ่ะ
และนี่คือบุฟเฟ่ที่ดีที่สุดในเมืองไทยปัจจุบันนี้ด้วย
อ๋อ
อันนี้จากปากกูนะ กูไม่ตัวอีกเลย สำหรับผมรู้สึกว่ามันดีมากวันนี้ก็เลยชวนพี่แดนนี่มากินข้าวด้วยกันหน่อย
อ่ะ
พอดีว่าตอนนี้เขาออกเมนูใหม่มา
เออ
แล้วเขาก็ให้ผมบอกว่าถ้าคุณไปกินมันจะมีแค่นี้ และไม่รวมในไลน์นะ
อ๋อ นี่คือเมนู à la carte คือต้องบอกนิดนึงนะว่าที่เนี่ยเป็นมีมีอาหารแบบไลน์บุฟเฟ่แล้วก็มีอาหารที่เป็น
ใช่
à la carte ที่เราสั่ง สั่งปุ๊บเขาจะทำแบบ fine dining
ส่งถึงโต๊ะเขามีเมนูใหม่สิบหกอันนี้ไง
อ่ะ
แล้วก็ชวนผมมาผมก็เฮ้ยมันทำเวอร์จังวะ
มี à la carte และมี fine art dining
เออ แม่งอะไรก็ไม่รู้บุฟเฟ่ไปเราไปดูกัน
ไปเดี๋ยวพาไปดูทีละ station ทีละเมนูนะ เชฟโน้ตคือเคยมาก่อนแล้ว
ไม่ใช่ผมสนิทกับพี่เกษม
อ่ะ
พี่เกษมก็คือผู้ผู้ที่บริหารนี่
ครับ
สนิทกันแบบพี่น้องกันอย่างเงี้ยแล้วซีกันใช่ไหม
เออ เออ อย่างนั้นวันนี้คุณพาทัวร์แทนพี่เกษมนะผมยังหาตัวเขาไม่เจอเลย
รับทราบนี้ก็โตเสียมา
ไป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 
ไปที่เมนูอันดับหนึ่งเขาไหม
เออดีดีดี
ฝั่งนี้นี่ let's go
อ่ามามามา
เขาบอกไว้ว่าเดือนปีหนึ่งเขาขายสองล้านถ้วย
อันนี้คือเรามาแบบเป็นลูกค้าจริงๆเลยนะ
ลูกค้าจริง
ไม่ต้อง set อง set up นะ
เออถ้าเกิดถ้าเกิดมาลูกค้าจริงๆอย่างแรกเนี่ยเขาจะให้เบอร์โต๊ะมาก่อน
อ่ะ
เราจะรู้ว่าเบอร์โต๊ะเบอร์ไหนแล้วเราก็ไปที่เคาน์เตอร์ที่จุดสั่งอาหารแล้วก็สั่งไอ้ป้ายเมื่อกี้ก็จิ้มจิ้มจิ้มสั่งเอาแต่ก็จะมีลายแบบนี้อยู่ด้วย
ครับ นี่นี่นี่
อันนี้คือเมนูที่เขาบอกว่าเขาขายดีที่สุดในร้านเขา
นั่นก็คือ
ทัฟเฟิลซุป
เป็น truffle soup ที่เสิร์ฟพร้อมกับครัวซองเอาไหมอ่ะมามาเลย
เอาสิมาคนละอันความจริงเนี่ยเขาให้เรามากินสิบหกเมนูใหม่นะแต่เราไม่เราจะกินให้แม่งหมดลายเลย
ไม่เป็นไร เรากินให้หมดลายเลยนี่
โอเค สาธิตนะ
นี่ฮะปกติต้องกินที่โต๊ะนะอ่ะเราเถิบมานิดนึงฮะ
ดูของมึงเนี่ยทำเขาพังหมดแล้ว
<laughs> ยังไม่ได้มีแค่เราสองคนนะ
มีคนหนึ่ง
วันนี้เราชวนเพื่อนเรามาด้วยมันคือพีทอีทแหลกมากินบุฟเฟ่ สมมติชอบทำไงชอบก็สั่งอีกกี่ถ้วยก็ได้ไม่จำกัดสองชั่วโมง
กี่ถ้วยก็ได้ ใช่
อ่ะเดินผ่านมานะครับตรงนี้ก็จะเป็น station ที่เขาทำสดๆนะ
ใช่ครับ
ซึ่งจะสังเกตนะทุกคนคือทำแบบ fine dining อ่ะ จัดเป็น
ใช่
station และเขาก็ยิ้มสวยด้วยนะ
ไหนหนู
แน่ ไปเราไปป่วนเขาต่อ
พี่เจนนี่รู้ป่ะผมเคยมาถ่ายรายการที่นี่
เออ
ตอนที่ผมมาถ่ายรายการชื่อรายการอะไรรู้ไหม
ไปกันแล้วครับ
ครัวบานปลาย
เออ
ร้านที่เดอะเซนต์อ่ะสามร้อยล้านที่ร้อยห้าสิบล้าน
ร้อยห้าสิบล้านบาท
ร้อยห้าสิบล้านก็ดูเครื่องครัวดิ
โอ้ อ่ะสังเกตเครื่องครัวอ่ะอันนี้เป็นโซนทอดเทมปุระ
ต้นทอดอันนี้ต้นย่าง ส่วน
อันนี้ก็คือแบบไม่จำกัดเลยนะ
ไม่จำกัดทุกอย่างไม่จำกัดเลย
ทุก ทุกอย่างจำไว้ว่าไม่จำกัด
คือนี่กุ้งเผาเห็นไหมกุ้งเผา
โอ้ย อ่ะแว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 ะ
จะเอากี่ตัวก็ได้นะ
อ่ะในอย่างวันนี้ออกสองตัวสองตัวหรือสองโลพี่เฮ้ย <laughs> เพราะเป็นบุฟเฟ่ไง
ลูก จะเอากี่ตัวก็ได้
ก็เป็นบุฟเฟ่ไง
ใช่จะเอากี่ตัวก็ได้อันนี้ก็จะเป็นพวกกระทะเทมปันมีแซลมอนย่างทูน่าน่ะเงี้ยหอยเชลล์ที่เขาเซียอย่างเงี้ย ตรงนี้เลย
เนี่ย ดูครัวนะคือครัวที่เนี่ยเด่นตรงที่เป็นครัวเปิดทั้งหมดนะครับแล้วก็ทำสดทั้งหมดคือปกติบุฟเฟ่เนี่ยที่เราเจอมันก็จะเป็นบุฟเฟ่ตัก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 
อ่าอ่า
ตักเท่าไหร่ก็ตักไปบางคนก็ตักพูนพูนไปถึงโต๊ะมันก็เย็นชืดหมด
อ่าฮะ อ่า
ที่นี่ไม่
แต่สำหรับคนที่ไม่เคยทำร้านอาหารนะ
อ่า
การทำครัวโปรดเนี่ยเป็นเรื่องที่อันตรายที่สุดเพราะว่าถ้าเกิดเชฟมันไม่เรียบร้อยพี่เรามองเห็นนะ
เออแต่ที่นี่
ถ้าเกิดที่นี่แม่งใจถึงพึ่งเนียบ
เนี้ยบ ใจถึง
ใจถึงพึ่งได้ ความจริงเขาเนียบเขาเนียบ
อันนี้ขอเลี้ยวแบบลึกๆและขอขอตักเยอะๆด้วยและสังเกตการทำบุฟเฟ่นะ
เออ
คือเขาเสิร์ฟเป็นแบบ fine dining อ่ะก็คือมีการแต่งจานมี decoration และเนื้ออยู่ตรงกลางดูดิ
ใช่ แล้วที่สำคัญคือ portion เขาอะเล็กคือเราอยากกินหลายอย่างสิบห้าอย่างวันนี้
อืม
มันต้องชิ้นละสามสิบกรัมห้าสิบกรัมอย่างเงี้ยได้ใช่ไหมเยอะๆก็ไม่ไหวหรอก
ใช่ และถ้าเราอยากกินเพิ่มก็สั่งเพิ่ม
เท่านั้นเอง
นี่ไง
มา
roast beef
ดูสีนี่ลิ้นวัวดูลิ้นวัวก่อนลิ้นวัวลิ้นวัว
ลิ้นวัวโอ้โห
ริมรั้วรับสี่ชิ้นก่อนครับ
อ่าเราทำตัวแบบที่คนอื่นไม่ทำกันนะฮะ ก็คือ อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็กรุณาไม่ทำเลียนแบบนะครับเพราะปกติเขาไม่อนุญาตทำแบบนี้
เดี๋ยวบอกให้ เอาอยู่ไหม
ไปเอาเพิ่มก่อนไปเอาเพิ่มก่อน นี่ขาอิเบริโก้นะฮะ Product of Spain แท้ๆนะอิเบริโก้แท้เลยเป็น jamón bellota ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยและกินได้แบบบุฟเฟ่ต์ครับ
จุดหลักของการทำบุฟเฟ่ต์โดยส่วนมากจุดที่แบบว่าทุกคนต้องมากิน ซาซิมิบาร์นี่กระพงเวทเอ็ดปูอัดกุ้งแดงหอยเชลล์ฮามาจิแซลมอน
โอ้โห ทุกอย่างก็คือสามารถเลือกได้จะเอา A B C D E F
เอามันทั้งหมดเลยดิ
และแจ้งจำนวนที่ต้องการเช่นอยากเอากุ้งสิบตัว
ได้
ได้เหรอ
ได้ พันห้ามาแค่สองเคาน์เตอร์คุ้มแล้ว
กุ้งกัน อุ้ย
จริง
อ่ะได้ครับมา
ผมขอฮามาจิสองชิ้น
ครับ
กุ้งสองตัว
ครับโฮตาเตะอีกสอง
นี่ครับ
เรียบร้อยโอ้โห
รวดเร็วสะดวกสบายทันใจ
กุ้งแดงเร็วจริงโอ้โห
ไป let's go
มาแบบด่วนไปแบบด่วนขอบคุณครับ
อันนี้เป็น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 มุมของดองเขามีกุ้งดอง
อ่า
ปลาหมึกดองซีอิ๊วซึ่งอันเนี้ย
กุ้งดองหมึกดองซีอิ๊วที่นี่ก็คือขึ้นชื่อเลย
ใช่ใช่ใช่ ขึ้นชื่อเลยเอาซะหน่อยไหม
อ่ะเอาสิมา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 นี่ดู มาแบบนี้กุ้งดองแล้วก็น้ำจิ้มก็ตรงนี้เลย
ได้เลยครับ
นี่นะฮะวางไปเลยแล้วกันเนาะ ไป
ถ้าถือว่าเป็นหน้าเนี้ยหน้าหน้าหนาวเนี่ยหอยนางรมเมืองไทยเนี่ยน้ำมันจะแพลงก์ตอนมันจะมันจะไม่ดีหอยมันจะไม่อร่อยเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นหอยเมืองนอกถ้าช่วงนี้เป็นหอยฝรั่งเศสหอยเกาหลีญี่ปุ่นแล้วแต่แล้วแต่หน้าน้ำเลยเชลฟ์สุดท้ายที่จะต้องแวะคือก๋วยเตี๋ยวเรือ
เยอะ อ่า หอยนางรม โอ้ใช่ ผมเคยไปกินที่ปิ่นเกล้าเด็ดมาก
เด็ดมาก
คือได้ยินว่าก๋วยเตี๋ยวเรือไม่ได้ก๋วยเตี๋ยวเรือธรรมดานะเขาเอาเนื้อวากิวสไลด์บางๆและใส่น้ำร้อนลงไปวูบนิดเดียวนะ ละลาย
ไป ขวามือถึงแล้วพี่ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ข้าวซอยก็เป็นข้าวซอยแก้มวัวตุ๋นอ่ะเอาข้าวซอยแก้มวัวตุ๋นครับอยากดูหน้าตามันมากเลย
ว่าไปถึงไหมเนี่ยเราสองคนน่ะจะไปถึงโต๊ะไหม <laughs> ยังไม่ถึงโต๊ะเลยเนี่ยสั่งไม่หยุดเลย
นี่และดูการทำของเขาก่อนครับ
นี่ทำให้ชามร้อนก่อน
ทำให้ชามร้อนก่อนแก้มวัวตุ๋น
เฮ้ยแค่ไม่น่ากินว่ะ
เห็นไหม โอ้โห ครับ นี่ฮะแล้วก็จะมีช่องออกมาตรงนี้นะเป็นบุฟเฟ่ที่ปราณีตที่สุดแล้วนะ
บานนี่ที่เออ
ข้าวซอยแก้มวัวตุ๋น
เออ
โอ
มาก๋วยเตี๋ยวเรือสั่งไว้แล้วครั้บนี่ดูนี่ดู
station ถัดไปนี่ฮะดูวิธีการทำนะครับ โอ้โห
โอ้
และวันนี้ที่เรามานะ เรามาวันธรรมดาและมารอบห้าโมงเย็น
ไม่ใช่รอบไม่
คนคือเต็มหมด
ไม่ใช่รอบ prime time
ใช่แล้วไม่ได้วันหยุดด้วย
แอปพลิเคชันที่เราจองมัน Hungry Hub เนี่ย ผมว่าใช้เวลาจองมาสองเดือน
โอ้ยอมยอมแล้วดูดิดูนี่ ดูดิที่สำคัญคือไม่อั้น และนี่นะครับที่อยู่บนโต๊ะนี้นะครับนี่คือ สิบหกบวกหนึ่ง เมนูใหม่ประจำซีซั่นนี้นะครับเริ่มต้นกันที่ปลากระพงนะครับ wet age นะครับแล้วก็มีกุ้งแดงอาร์เจนตินาด้วยแล้วก็ยังมีปลากระพงนะครับตัวนี้ก็ wet age เหมือนกันนะครับแต่ทำเป็นแบบ tartare แล้วก็เสิร์ฟเย็นนี่นี่ในที่สุดนะฮะ
ในที่สุดเรา
เมนู ไม่หมดจริงๆเพราะว่าเมนูเขาเยอะแล้วแบบไอ้นี่เอาเอามาทั้งอันนะ
แม่งเยอะมาก ผมว่าเอาบนโต๊ะเราก่อนอันนี้ชื่อ
เออ อิเบริโก
เมลอน อิเบริโกเขาบอกว่ามีเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
ดูแล้วพี่โน้ตอยากชิมอะไรมากที่สุด
ผมเหรอผมบอกเลยอันไหนอร่อยสุดคืออันนี้
อ่า อ่า
ลองชิมดู ไอ้น้ำมันอ่ะมันเป็นน้ำดาชิผมจำได้
อืม
มันก็ดาชิผสมกับมัน ทำไมมันเสียงดังจังวะฝั่งนั้นนะ
ฝั่งโน้นนอกจากมันจะกินจุแล้วนะ
เสียงดังด้วยมาคนเดียวเสียงดังจริงๆเลยว่ะ
นี่
ผมว่าอันนี้อร่อย ตอนที่ผมชิมนี้อร่อย
อืม นี่มันเมนูโอมากาเสะชัดๆผมเอาหมดเลยแล้วนะ
ใช่ เอาเลยครับผมรู้ว่าคุณชอบแน่เนี่ย
เพราะว่าอะไรรู้ไหมก็สั่งอีกได้เรื่อยๆไง
ใช่จะกินอีกจานก็ได้
ก็เป็นบุฟเฟ่ต์ไง
ใช่
อืม
อันนี้ดีกว่าวันนี้ผมกินแล้ว
คนละหนึ่ง
มันเป็นอะไรวะชีสกับหน่อไม้ฝรั่งเขาเรียกเป็นชีสบูราต้าบูราต้าเห็นไหม
บูราต้าเลยเหรอ
เนี่ยเห็นไหมบูราต้าเห็นไหมอ้าว
บูราต้าคือแบบชีสสดนะ
อืม
เอามาทำบุฟเฟ่ต์
อืม
โอ้โห
อร่อยเลย
อื อ fine dining ชัดๆนี่เมื่อกี้พูดถึงอันนี้เรายังไม่ได้ชิมกระพง
อืม
wet age เอาไปทำเป็นทาท่านะครับ นี่ อืม
อันนี้น่ากิน
อะไรฮะ
เราต้องไล่จากเบาไปหนักนี่กุ้งอาร์เจนตินาซุปเย็นถั่วลันเตาและโฟมวาซาบิ
เสิร์ฟแบบเย็นนะ นี่ fine dining ชัดๆแพ็กเกจเนี่ยครับที่มันมี สิบหกบวกหนึ่งเพิ่มนี่คือจ่ายทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า
แค่พันหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับแล้วก็สั่งได้ไม่อั้นหรอจริงเหรอ หมายถึงทั้งร้านที่เราเดินตักทั้งหมดแล้วบวกอีกสิบหกเมนู
เออ
แต่ว่าจะเป็นวันศุกร์ถึงวันจันทร์ที่เป็นราคานี้ ถ้าเป็นอังคารถึงพฤหัสจะหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
หนักเข้าไปอีก พันห้า
เดี๋ยวนะศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์เนี่ยพันหกร้อยเก้าสิบเก้าแต่ถ้าวันอื่น
อืม
วันธรรมดา
อืม
พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
อืม
อันนี้ผมนึกว่าต้อง add on ต้องเพิ่มเอาพูดตรงๆนะ
ไม่ต้อง
กินแค่อิเบริโกอย่างเดียวนะ
คุ้มแล้ว
โอ้โหคุ้มแล้วกินเลยดีกว่า
จัดไปเลยครับผม เอาเป็นโก้นี่ของโปรดแล้วชีวิต
<laughs> นี่ อิเบริโกนี่อย่างนี้เลย อือหือ คือสมมุติว่าเรากินเสร็จปุ๊บเราจะสั่งเพิ่ม
เราก็เดินไปสั่งเลย
เดินไปสั่งแล้วก็บอกเบอร์โต๊ะเขามาเสิร์ฟที่นี่
ใช่
เออ
ก็คือเดินไปรอบเดียวแล้วก็สั่ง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 แม่งมาให้หมดเลยแล้วเราก็นั่งกินอย่างเดียวเลย แล้วเราก็เดินไปหยิบแค่เรารอบเดียวที่เราไปหยิบมา
<laughs> เออ แล้วหมดเราก็เดินไปใหม่แล้วก็ไปสั่งใหม่ตึ้ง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 
แค่นี้สบายแล้ว
พอกลับมานั่ง
ผมว่าเราลองอันที่เราอยากกินดีกว่า
อันนี้ก็ข้าวซอยก็ดูหน้าตา fine dining เหมือนกันนะ
อ่ะคุณลองคุณลองกันเลยคุณลองกัน
โทษนะโทษนะนี่ฮะนี่
มา
ข้าวซอย
เดี๋ยวรอเลยเซ่รสชาติเป็นยังไง
แก้มบัวตุ๋น
รสเส้นดูดีมากเลยนะ
นี่บีบมะนาวไปนิดนึงยิ่งอร่อยเลย
อืม รสชาติอาจจะไม่ได้เข้มเท่ากับข้าวซอยที่กินเชียงใหม่นะ
อ่าใช่ใช่
แต่เนื้อเนี่ย
อืม
แกมเนี่ยอร่อยจริง
โอ้โห
คุณเดนนี่ปกติกินบุฟเฟ่ต์บ่อยไหม
คือปกติผมนะต้องยอมรับว่าแบบไม่ได้เป็นสายตรงบุฟเฟ่ต์เหมือนทางฝั่งฝั่งนู้นนะ
อืม อืม
ขอแซวมันหน่อย
แต่ผมไม่ค่อยชอบกินเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าแบบบางทีไปกินบุฟเฟ่ต์นะแม่งแบบ
มันต้องไม่ดีเท่ากับ à la carte ถูกไหมคิดเหมือนกันป่ะ
ไอ้สมมติว่า คิดเหมือนกันและอีกอย่างนึงก็คือว่าคิดว่าสมมติเราเสียเงินพันกว่าบาท
อ่า เออ
เราไปกินร้านอาหารธรรมดาถ้าผมสั่งให้คนละพันกว่าบาทจะมากันครอบครัวสี่คน
อืม
หกพันบาทแม่งก็เยอะนะ
อ่า
แต่อันเนี้ยแม่งที่มันใช่ แล้วหลังๆงานผมมากินร้านนี้บ่อยมากเลยว่าลูกสาว
ชอบ
ลูกสาวชอบเพราะว่ามันเป็นเวลาไปกินข้าวน่ะ
เออ
สมมติผมชอบกินอาหารไทยแม่ชอบกินอาหารญี่ปุ่นลูกชายชอบกินเนื้อย่างเกาหลีลูกสาวชอบกินไอหมูทอดอ่ะอีกคนนึงชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือ
เออ
มันไม่ตรงเลยบอกเออมานี่เลยวะ
จบโอ้
แล้วที่มันใช่ไหมพี่ใช่ไหมลูกผมอ่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวเรือที่เนี่ยหกจานอ่ะผู้หญิงเนี่ยลูกสาวอ่ะแอนตา
เออ ไม่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ไอเนี้ยหกจานอ่ะ
และดูเนื้อนะอย่างที่บอกนะนี่
เออ
วากิวคือมาเป็นแบบอย่างเงี้ย อืม
มันไม่ได้คุ้มค่าจากการที่เรากินอาหารเยอะเว้ยมันแต่ผมแบบ ร้านนี้ครอบครัวกูมาได้กูเลยชอบมากินแค่นั้นแหละ
เออ
ความรู้สึกส่วนตัวผมนะตอนเนี้ยเนี่ยแล้วผมชอบ portion เขาคุณดู
เออ คือบางทีเวลาที่แบบทำจานใหญ่ๆหรืออะไรมันจะดูไม่ค่อยน่ากิน
เออ
นะแล้วพอทำ portion เล็กๆต้องแต่ง decoration สวยๆเนี่ยมันดูน่ากิน
ต้องสั่งเพิ่ม อันนี้อร่อย
อ่ะอันนี้ก็เมนูใหม่เหมือนกัน อันนี้ก็กุ้งแดงอาร์เจนตินาเนี่ย
อืม
เหมือนแบบมีเจลลี่อยู่ข้างบน คือมัน fine dining ชัดๆ
แนะนำให้สั่งเมนูเพิ่มนะครับ
อือหือ
อันนี้อร่อยมากเลยคือตอนนี้บอกเลยนะสิบหกเมนูอ่ะไม่ต้องแนะนำนำหมดก็ได้นะมาถึงเห็นอะไรอยากกินแล้วสั่งเอาแล้วกัน
ใช่
อร่อยทุกอัน
นี่โอ้โห
แฮมเบอร์ก แฮมเบอร์กทัฟเฟิล
แฮมเบอร์ก ใช่ แล้วมีออนเซนนี่
ครับบอก
แล้วก็วันนี้จิ้มเข้าไป ปาดเข้าไปแบบนี้
พาสต้าไอบิริโก้
โอ้โห ใส่เบรโก้ไม่ยั้งเลยอ่ะ
มันไม่ใช่ร้านแบบบุฟเฟ่ต์แล้วนะ
โอ้เวอร์จัด
เวอร์เวอร์จัด
เวอร์จัด เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ
คุณจ่ามึงก็
<laughs> ไม่ใช่
แหม
ตรงกลางเนี่ย ตรงกลาง
ซาซ่าป่ะมะม่วงป่ะ
งอมะม่วง
มะม่วงซาซ่า
นึกว่าอูนิ
โอ้โห ถ้าบุฟเฟ่ใส่อูนิพันห้ากูพัง กูพังไม่ถ้าเกิดแม่งใส่อูนิมากูพังนะ ร้านนะพัง
<laughs> ร้านน้ำมัน
จิ้มนะอ่ะคุณจิ้มมาปาดไปเออ
อ่ะปาดไป ปาด
ปาบเอา
ไอ้โอ้โห โอ้โห
อืม
อืม
อิ่มเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้
แต่เราต้องสั่งเบิ้ลนะ
ไป
ตั้งแต่กินมาตอนตอนเนี้ยพี่ว่าพี่อยากกินเมนูไหนซ้ำบ้าง
ผมเหรอ
อืม
อิเบริโก ลิ้นวัว แล้วก็ น้ำตกวากิวสามเมนูเน้นๆเดี๋ยวไปหยิบเพิ่มก่อนอ่ะไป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 
คนละทาง let's go
และตอนนี้จับตัวได้แล้ว
สวัสดีครั
หมายถึงจับตัวได้จริงๆ
บสวัสดีครับ
สวัสดีครับเพราะหาตัวจับยากมาก
สวัสดีครับ
นี่คือพี่เกษมนะครับเป็นทั้ง
<laughs> ครับ
founder แล้วก็เป็นผู้บริหารหลักนะครับ เรียกว่า Copper เนี่ยเกิดได้ก็เพราะคนนี้เนี่ยแหละ
โอ้ย
โอ้โหจริงๆ
ครับผม
คือเป็นอะไรที่แบบเป็นความภาคภูมิใจจริงๆนะกับหนึ่งร้านที่แบบเรียกว่าเป็น destination ของคนต่างชาติที่แบบ ต้องบินมาเพื่อมากินบุฟเฟ่ต์ใครจะไปคิด เพราะว่าเอาจริงๆในบ้านเราเนี่ยเรารู้จักกันตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้ว
ครับผม
ผมก็เป็นสายแบบอ่ะไปกินบุฟเฟ่ต์ตามโรงแรม วันเสาร์วันอาทิตย์พ่อแม่พาไปกิน แต่ที่นี่คือเต็มทุกวันและนี่คือสาขาสองนะ
ใช่ครับผม
ตั้งแต่สาขาหนึ่งคือปิ่นเกล้าทำสถิติอะไรไว้บ้างเผื่อบางคนไม่รู้ฮะ
ปิ่นเกล้าเนี่ยเราเปิดมา แปด ปีนะครับ ปีแรกมีพื้นที่ สี่ร้อย ตารางเมตร ปีที่สามเนี่ยขยายจาก สี่ร้อย ตารางเมตรเนี่ยเป็น แปดร้อย แล้วปีที่เจ็ดจาก แปดร้อย ขยายเป็น สองพันสามร้อย
โอ้โหเดี๋ยวนะ
สถิติสูงสุดเมื่อปีที่แล้วยอดขายสาขาเดียว สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท
บุฟเฟ่อย่างเดียว
สาขาเดียว นะครับ
สุดยอดจริงๆและที่นี่ก็เลยเป็นสาขาที่สอง
ที่นี่ ใช่สาขาสองเนื่องจากอยู่ใจกลางเมืองใกล้รถไฟฟ้าโรงแรมซึ่งชาวต่างชาติเยอะเป็น destination area ของเมืองไทย
อ่า
แล้วหลังจากที่เราเปิดสิ่งที่แบบเกิดขึ้นเลยนะครับ ลูกค้าต่างชาติเนี่ยประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และลูกค้าของ Copper ทุกคนจะทราบดีว่าเราไม่ได้เปิด walk in ลูกค้าจะมา Copper เนี่ยต้องจองล่วงหน้าจองออนไลน์ชำระเงินล่วงหน้า ในเมื่อเขา walk in ไม่ได้ต้องจองออนไลน์ เขาอะจะต้องจองล่วงหน้าก่อนบินมาเมืองไทย ก่อนซื้อตั๋วเครื่องบิน ก่อนจองโรงแรมดูเหมือนเวอร์แต่เป็นเรื่องจริงเพราะว่ามาที่เนี่ยเขาจองไม่ได้
เออ คือยอมรับจริงๆอ่ะคือต้องจอง Copper ก่อนแล้วค่อยซื้อตั๋วเครื่องบินตามและได้ข่าวว่ารางวัลล่าสุดก็ได้รับอะไรมาอีกเยอะแยะมากมาย
ใช่ครับนี่นะครับเป็นรางวัลที่เราภาคภูมิใจมากนะครับ เมื่อวานสดๆร้อนๆ ซี อี โอ ของ เค เค Day เนี่ยที่ร่วมกับ Hungry Hub เป็นแพลตฟอร์มของชาวต่างชาติเอเชียที่
ครับ
ลูกค้าเนี่ย มาใช้บริการจริง แล้วรางวัลไม่ได้เขาเลือกนะครับ เป็นลูกค้าชาวต่างชาติโหวต เมืองไทยมีแค่หนึ่งรางวัล
ทั่วประเทศไทย
มีร้านเดียวที่นี่ สองร้อยแปดสิบ สองร้อยเก้าสิบ ขึ้นอยู่กับลูกค้ามาพื้นที่ หนึ่งพันสามร้อย ตารางเมตรนะครับ นอกจากรางวัลนี้นะครับ
ครับ
ตัวนี้เราก็ได้เป็นสองรางวัลนะครับตัวของ
คือ คนกินเนี่ยมาจ่ายเงินจ่ายเงินล่วงหน้าไม่พอให้รางวัลอีก
นี่ ใช่ครับ ได้รางวัล คือรางวัลก็ส่วนหนึ่งแต่สิ่งที่เราพัฒนา
ฮะ
นะครับพี่นี่เห็นแล้วว่า Copper ปีแรกถึงปีนี้เราพัฒนาเมนูพัฒนาคุณภาพ พัฒนาวัตถุดิบขึ้นเรื่อยๆ
โห สุดยอด
เดี๋ยวคอยดูเพราะยิ่งปีนี้เราร่วมมือกับเชฟมิชลินรังสรรค์สุดยอดเมนูเกือบ
ครับ
ยี่สิบ เมนูครับ และโดยที่เชฟมิชลินเพิ่งได้รางวัลล่าสุดเชฟไมเคิลโจฮารี่
ครับ
เป็นเพื่อนกันมารังสรรค์เมนูมันคุ้มยิ่งกว่าคุ้มฮะ
ไม่ไงบอกเลยว่า ปกติเนี่ย Copper ก็คือสุดยอดของคุณภาพและความคุ้มค่าอยู่แล้ว เจอเมนูใหม่เข้าไปอีกวันนี้นะฮะ นี่เพิ่งผ่านไปเนี่ย ยังไม่ถึงชั่วโมง ยังเหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงนะ เพราะว่าหนึ่งรอบของเขาเนี่ยก็คือ สอง ชั่วโมงเต็ม เพราะฉะนั้นนะใครที่สนใจนะครับ โดยเฉพาะเมนูใหม่เมนูพิเศษเนี่ย Iberico เน้นๆ กุ้งแดงสเปนเน้นๆ แบบนี้กินได้แบบไม่อั้นนะครับ ก็รีบจองให้ได้นะที่ Copper นะครับสำหรับโปรโมชั่นนี้เวลาของเขาจำกัดนะครับ วันนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวขอเวลาไปตักเพิ่ม และเดี๋ยวตรงนู้นพีทอีทแหลกยังรอผมอยู่ เชฟโน้ตก็ยังรอผมอยู่นะครับ เจอกันใหม่นะครับ วันนี้แดนเนมิตลาไปแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบายครับมาแล้วครับ ขอบคุณครับ
มา
นี่นะครับ
ไม่เอาครับ ผมกินกินโค้กครับ ผมไม่กินไม่ดื่มแอลกอฮอล์ครับ
แม่กำลัง
หน้าหันควับเลยว่ะ
แม่หันครับเลย
หน้าแบบปุ๊บงี้เลยอะ
อืม
หน้าเหมือนไม่เชื่อกูเลย
ไม่จะบอกว่า